สวัสดีชาวโคกโพนจ้าวันนี้ดิฉันก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งวัดบ้านโคกโพนนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของดิฉันเองค่ะ
แค่เดินเข้าวัดก็จัดกระเดาแล้วนะจ๊ะคือแบบว่าไม่ได้เข้าวัดนาน
ที่เสียงเป็นแบบนี้นะคะ มันบ่ม่วนค่ะ คือแบบว่าไม่สบาย2-3วันมาแล้ว ช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีนะคะ
เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวหนาว
กี่แองกี่มันระเงียได้แต่ฉันน่ะหนาวผู้เดียวแดงจะกูละเมยยังจะนากำแดงเต
นี่ที่เฮาเดินผ่านโมนะคะ ก็จะเป็นหอระฆังนะคะมันแม่นแต่ได้ที่เฮาผ่านมาเทื่อแรก ไม่รู้ว่าเขาหาว่าหอระฆังหรือว่าอะไรแต่เฮาบ่ได้มารีวิวเด้อเฮามาเดินเล่นเฮาพามาเที่ยวซื่อๆ
รีวิวหยังก็บ่เป็นน้ำเขาดอก นี่ก็จะเป็นมุมสนามที่โมยำใดก็โมเดกปิงลิงเนาะแตรแหละแค่มองไปดูก็สดชื่นสบายตามากเลยยูโมเตียคือต้องมานะคะวัดนี้ชอบมากๆ ชอบเข้ามาเล่นตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่จำความได้พ่อกับแม่ก็พาเข้ามาเล่นในวัดดูดูมันแปลกเตเพราะว่าบ้านกับวัดอยู่ใกล้กันนี่เฮาก็จะเดินมาด้นเติบแล้ว ทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะมาจูจะมาโนมก็ได้หมด
ใคร
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นแผนไทยนะคะ อบไอน้ำเคยมาอบตอนออกลูกครั้งเดียว เลยว่ามีแห้งมากแต่ควันตะลุมไปหน่อย ส่วนทางนี้ก็เจดีย์ก็อยู่เลยเกิดมาก็เห็นโหลด
ส่วนข้างเลือๆนี้ก็จะเป็นพระพุทธปฏิมากรหน้าตัก 12 เมตร
องค์นาคปกพร้อมพญานาคทั้งสีตระกูลขออภัยนำเด้อค่ะ
ใหญ่ วันนี้มีพิธีบวงสรวง
บูชาของเส้นไหว้เยอะแยะมากมาย
แด่ปู่อนันตนาคราชทั้งสององค์
เป็นเวลา7 นาฬิกาเป็นต้นไปเด้อพี่น้องผู้ใดอยากไปก็ไป
พร้อมพระป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างพระพุทธปฏิมากร องค์นาคปรกพร้อมพญานาคทั้งสี่พร้อมคณะคุณยิ่งยงยอดบัวงามผุนเดพี่น้องผู้ใดอยากไปก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ที่วัดบ้านโคกโพนตำบลกันทรารมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเด้อโมเยอร์บองโอน
แต่เฮาก็บ่ได้ไปนำเขาดอกเฮาบ่ม่วน
เบิงเบิงสวยงามอารามตามมาก คือเขาเห็นยังมาทันแล้วคือแบบว่ายังสวยขนาดเนี้ย ถ้าเขาจำเสร็จจะสวยขนาดไหนนี่ดูได้เลย สวยมากทำเสร็จแล้วเห็นไหมแป๊บเดียว2-3วันเอง แป๊บเดียว
ขอบคุณแม่เอาบอกโอที่รับชมจนจบค่ะ